สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมคะ อยู่ทางนี้แดดจ้าเลยค่ะ แดดแรงมากแบบอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปซักผ้าทำอาหารกินกันนะคะ วันนี้เราไม่ออกไปไหนนะคะ เราจะรีแลกซ์อยู่ที่บ้านกันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะพาทำเมี่ยงปลากันนะคะ วันนี้เนาะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว Let's go ไปกันค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนนะคะ นี่เรียบร้อยเห็นไหมคะ ปั่นอย่างละเอียดเลยค่ะ <laughs> ก็จะไม่เผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวดูเหมือนจะเผ็ดเนาะ เราทำไม่เผ็ดมากเพราะว่าฝรั่งกินด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทอดปลา นี่เรียบร้อย เพราะว่าที่จริงมันต้องเป็นเมี่ยงปลาย่างใช่ไหมคะ ปลาเผาเกลืออะไรเงี้ย แต่เราไม่มีเตาย่างเราก็เลยดัดแปลงประยุกต์เป็นปลาทอดเอานะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ก็ยังเป็นปลาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทอดปลาทูเสริมด้วย แล้วก็เดี๋ยวนุ้ยจะทำหมูแดดเดียวนะคะ เพราะวันนี้แดดจ้ามากเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำหมูแดดเดียวเอาไว้กินวันพรุ่งนี้หรือวันหน้าเนาะ แล้วก็พร้อมกับฟังมิวสิก มีคนดีดกีตาร์ให้เราฟังพร้อมกับทำอาหารด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราฟังกันเลยค่ะ
Hey, welcome to the Groovy Jazz Lounge.
Cooking and listen music ทำอาหารไปด้วยฟังมิวสิกไปด้วยนะคะ
I took half the fish off the other way.
Yeah,
Mm.
you one me one. เมี่ยงปลาเผานี้ทอมเคยกินก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะนุ้ยเคยพากินเนาะ อยู่ที่เมืองไทยก็เคยพากินนะคะ แล้วก็มาที่นี่ก็พากินบ่อย เขาก็เลยกินเป็นแล้ว แต่นุ้ยก็ยังไม่ได้กินนะคะ ให้ทอมกินก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเนาะ เพราะว่านุ้ยต้องรอ 4 โมงก่อน นุ้ยก็ยังทำ 16/8 อยู่นะคะ เพื่อนๆก็ รอเวลากินเนาะ ให้ทอมเขากินก่อน ได้เวลากินของเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกินทีหลังเนาะ โอเคค่ะ Careful spicy. <laughs> Big.
Mm. Burger King. No?
วันนี้แดดดีนะคะ เราก็เลยทำหมูแดดเดียวด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันดีกว่าค่ะ ได้เวลาแล้ว เราใส่ ปลาลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ ใส่เส้น แล้วเราก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็ห่อ พันไปเลยนะคะ นี่มือนึงถือกล้องเนาะ ก็เลยไม่ค่อยถนัด นี่ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ยาวๆ เราก็จะกินทีละคำนะคะ นี่ อำเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมาก ผักก็จะประมาณนี้นะคะ ปลาทูก็จะเหลือแต่ตัวนึง ตัวนึงทอมกินไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่หัวอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาผักวางไว้ก่อนเนาะ เราก็เอาปลาทูวางเลยนะคะ ถ้ามีปลา นิลหรือปลาอะไรเราก็วางก็ได้ เพราะนุ้ยไม่มีปลาเผาเนาะ เป็นปลาทอด นุ้ยก็เลยทอดปลานิลแทนนะคะ แล้วเราก็เอาหมี่ใส่นะคะ บางคนก็กินขนมจีนเนาะ แต่นุ้ยชอบเส้นหมี่นะคะ นี่ บางคนชอบเส้นขนมจีน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ พอเรา เสร็จแล้วเนาะ เราก็ เอาน้ำจิ้มราดเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบมากชอบน้อย นุ้ยชอบกินเยอะๆ <laughs> ก็จะราดใส่เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะห่อ เห็นไหมคะ ห่อให้มันเป็นคำ อย่างเงี้ยค่ะ ห่อพันพันพันให้มันเป็นคำ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ มือนึงถือกล้องเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยถนัดเนี่ยค่ะ แล้วก็กัดกินเป็นคำเป็นคำ อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ นี่เรียบร้อยผักสดๆนะคะ นี่ผักสดๆ ค่ะเพื่อนๆก็ น้ำจิ้มก็แล้วแต่เราจะชอบเนาะ รสไหนแบบซีฟู้ดแบบรสชาติยังไงนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ นี่ <laughs> ยังไงคลิปนี้นุ้ยก็ขอขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตกินก่อนกันแล้วกันเนาะ <laughs> ยังไงคลิปนี้ก็ขออนุญาตกินก่อน นี่ มันก็จะพันม้วนกินเป็นคำเป็นคำนะคะเพื่อนๆ นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย